สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการหัตถศิลป์รายการที่จะนำเอาเคล็ดลับและสาระดีๆเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดจากภูมิปัญญาของบุคคลที่สามารถเพิ่มมูลค่าและสร้างเป็นอาชีพมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะเราได้ทราบเกี่ยวกับ อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการทำกรอบรูปนะคะการตัดกระจก ในการ ทำกรอบรูปเช่นเดียวกันในวันนี้ค่ะเราจะมาทราบถึงวิธีการเตรียมและตัดกระดาษที่ใช้ในการทำกรอบรูปค่ะว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างจากท่านวิทยากรทั้งสองท่านในวันนี้ค่ะท่านแรกค่ะท่านอาจารย์สุจินต์เพิ่มพูนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และท่านที่สองนะคะท่านอาจารย์ชลพินเพิ่มพูนค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะอาจารย์คะในส่วนของการทำกรอบรูปสีน้ำนะคะอย่างที่เกริ่นไปเมื่อต้นรายการว่า ต้องมีทั้งกรอบไม้ใช่ไหมคะมีกระจก
ครับ ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือกระดาษที่จะใช้ในการทำกรอบรูป
กระดาษ ครับ
กระดาษตรงนี้เป็นส่วนไหนของกรอบรูปคะอาจารย์
กระดาษ ตัวนี้คือส่วนที่จะเพิ่ม
ค่ะ
พูดง่ายๆเพิ่มความงามให้
ค่ะ
รูป
ค่ะ
ให้ภาพมีความงามมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเราไม่ใส่
ค่ะ
กระดาษตรงนี้มันอาจจะความงามมันอาจจะมีไม่มากนักนะเมื่อเราใส่อย่างเช่นกรอบตัวนี้นะฮะพอใส่แล้วมันก็จะเกิด
ค่ะ ค่ะ
มิติเกิดความงามมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
คือพูดง่ายๆ เสริมให้ภาพนั้นมีความโดดเด่นขึ้นนะครับ
อืมค่ะ แล้วกระดาษชนิดนี้นี่ชื่อว่าอะไรคะอาจารย์มีชื่อเรียกไหมคะ
โดยทั่วไป มันเขาชื่อกระดาษ สำหรับทำกรอบรูป
ค่ะ
หรือ photo board นะก็เรียก photo board นะครับหรือบางส่วนบางคนก็เรียกว่าเมาส์กระดาษเมาส์นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะและกระดาษเมาส์นี้มีกี่ชนิดกี่รูปแบบอะคะอาจารย์
สำหรับที่เรามาใช้ในการ
ค่ะ
ทำกรอบ
ค่ะ
นะสีน้ำนั้น
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะใช้ส่วนใหญ่โดยทั่วไปนะฮะมันจะใช้แค่สองสีคือสีขาวกับขาวครีม
ค่ะ
เพื่อ งานขาวกับขาวครีมมันสามารถที่ใช้กับโทนสีได้แทบทุกสีนะฮะ
อืม ค่ะ
นะครับ ส่วน ในเรื่องของกระดาษนั้น ที่เห็นอยู่ที่ ซื้ออยู่นะ
ค่ะ
ที่ซื้ออยู่มาใช้มันจะมีของ ทางยุโรป
อืมค่ะ
กับของจีน
ค่ะ
นะแต่
แล้วความแตกต่างกันล่ะคะแตกต่างกันไหมคะอาจารย์
ความแตกต่างของทางยุโรปจะมีคุณภาพดีกว่านะครับของจีนจะคุณภาพ
อืมค่ะ
ไม่เป็นที่นิยมมากนักเพราะระยะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงหลังนี้ระยะหลังนี้ผมไป
ค่ะ
สอบถามดูแล้วปรากฏว่าไม่ได้สั่งเข้ามาอีกแล้วนะแต่มีราคาถูกกว่านะครับ
อืม ค่ะ จะเห็นได้ว่ามันจะมีความหนาแตกต่างกัน
ครับ
ตรงนี้
ตรงนี้ความหนามันผม
ค่ะ
ขึ้นอยู่ที่
ค่ะ
ผู้ผลิตกระดาษนะครับ
อืมค่ะ
แต่ละอาจถ้าเป็นเรียบๆมันอาจจะความหนาไม่หนามากนักหรือ
ค่ะ ค่ะ
มาตรฐานของเขาแต่ถ้า
ค่ะ
กระดาษที่มีความหนามากผมสังเกตว่าเป็นพวกที่มี
ค่ะ
texture ในตัวเอง
อืมค่ะ
นะเพราะว่ามี texture ในตัวเองมันก็จะเพิ่มความหนาของตัวกระดาษ
อืมค่ะ
มากขึ้นนะครับตอนนั้น
ค่ะ แล้วในการใส่กรอบรูปนี้เราเน้นไหมคะว่าจะต้องเป็นแผ่นหนาหรือแผ่นบางขนาดไหน
กระดาษเลยฮะ
ค่ะ
เพราะคงไม่ได้เน้นคือดูที่ตัวผลงานตัว
อืม
ผลงานตัวชิ้นงานว่า
ค่ะ
ลักษณะตัวชิ้นงานนั้นหรือตัวผลงานนั้นจะมี
ค่ะ
ลักษณะโทนสีอย่างไร
ค่ะ
เราจะใช้สีครีมขาวหรือสีขาวในลักษณะนั้นหรือก็
อืม ก็ต้องดูที่รูปภาพด้วยใช่ไหมคะ
ครับดู รูปภาพด้วย
ค่ะ
แล้วอีกสำคัญก็คืออยู่ที่ลูกค้าด้วยว่าเขาสนใจหรือเขาต้องการที่จะใช้สีอะไร
ค่ะ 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 อืมค่ะ
นะครับ
เมื่อเรามีภาพแล้วเรามีกระดาษแล้ว
ครับ ครับ
ก่อนที่เราจะทำให้เป็นช่องเนี่ยค่ะมันต้องมีวิธีการตัดใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ
สิ่งที่จะใช้ในการตัดกระดาษที่มีลักษณะหนาขนาดนี้เนี่ยค่ะอาจารย์
ครับ
ต้องมีเครื่องมือเฉพาะไหมคะอาจารย์
เฉพาะฮะ
ค่ะ
มันก็เป็นเครื่องมือเฉพาะสำหรับตัดกรอบโดยตรงนะฮะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เรียกว่าอะไรคะอาจารย์
ตัดกรอบนะอันนี้เป็นชุดอุปกรณ์สำหรับตัด
อ๋อค่ะ
กรอบรูปโดยตรงนะครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นชุดอุปกรณ์ตัวนี้นะฮะเป็นชุดอุปกรณ์สำหรับตัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วน การจะตัด
อือฮึ
กรอบ นะฮะมันก็ขึ้นอยู่ว่าขนาดที่เราจะต้องการ
ค่ะ
จากภาพ จากตัวภาพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีความกว้างขนาดไหน
อืมแสดงว่าเราต้องเน้นที่ตัวรูปภาพก่อนเป็นหลัก
ครับครับครับ
ค่ะ
บางครั้งศิลปินหรือว่าบุคคลทั่วไปหรือว่า ลูกค้าเขาอาจจะภาพไม่ใหญ่มากนักแต่ต้องการที่จะ ภาพเล็กแต่ว่าต้องการให้ขอบใหญ่ๆเพื่อให้งานมันดูมันใหญ่ขึ้น
อ่าแต่ขอบขอบใหญ่ อืมค่ะ
นะ เมื่อกรอบภาพเล็กผลงานเล็กๆแล้วกรอบเล็กอีกมันก็ไม่เกิดความงามหรือเกิดความสวยงามมากนัก
ค่ะ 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 ค่ะ
นะมันก็จะดูหลายๆองค์ประกอบ
อืมค่ะ
ร่วมกัน นะครับส่วนกระดาษ
ค่ะ
ไซส์ใหญ่กระดาษ
อือฮึ
นะฮะสำหรับนำมาตัดนั้น
ค่ะ ค่ะ
ไซส์ใหญ่ไซส์คือไซส์ของเขาหรือขนาดของเขาเนี่ยประมาณ 32 คูณ 44 นิ้ว
ค่ะ
นะครับ
แล้วกระดาษพวกนี้นี่เราจะหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะอาจารย์
กระดาษพวกนี้หาซื้อได้จากร้านเครื่องเขียน
ค่ะ
นะหรือศึกษาภัณฑ์
ค่ะ
หรือว่า ร้านเกี่ยวกับการทำกรอบรูป
ร้าน อ๋อ
นะครับอันนี้จะมีนะครับ
ค่ะ จะมีเฉพาะเลยใช่ไหมคะค่ะ
จะมีเฉพาะ เป็นกระดาษสำหรับใช้ งานการทำกรอบรูปโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อย่างที่กล่าวเบื้องต้นที่เรียนถามท่านอาจารย์ไปอะค่ะว่าที่ตัดเนี่ยเป็นรูปแบบเฉพาะของเขาเลย
ครับ
มีชื่อเรียกไหมคะอาจารย์ชื่อเรียกไหมคะอย่างนี้เราเรียกว่าคัตเตอร์อย่างนั้นเขามีชื่อเรียกไหมคะอาจารย์
ครับ ก็คงจะเป็นในลักษณะ
อืม
เครื่องมือสำหรับตัดกรอบรูป
ค่ะ เฉพาะเลยใช่ไหมคะ
เฉพาะ ครับ
แล้วถ้าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยทราบว่าถ้าเป็นอย่างนี้คงจะต้องมีราคาสูงใช่ไหมคะถ้าเราไม่มีแบบนี้เราสามารถที่จะใช้เครื่องมืออื่นในการตัดกรอบได้ไหมคะอาจารย์
ครับ อ๋อก็ได้เหมือนกันครับ
ค่ะ
คือเรา เครื่องมือตรงนี้คือมันพิเศษนะลักษณะของพิเศษคือ
ค่ะ ค่ะ
ตัดกรอบแล้วมีความเฉียงตรงนี้ให้เห็นนะฮะ
อืมค่ะ
ตำแหน่งคือความเฉียง
อ๋อจะเป็นมุมเฉียง
มุมเฉียงนะฮะมุมเฉียง
อ๋อถ้าเราจับนี่ก็จะมีความรู้สึกว่ามันจะเป็น
ครับเฉียง45 องศา
เฉียง 45องศา
เหมือนกับการมองนั้นมันมีมิติ
ค่ะ อืมค่ะ
ลึกตื้นลึกนะให้เห็นนะส่วนถ้าเราไม่ใช้ในลักษณะของ
ค่ะ อือฮึ
เครื่องมือตัวนี้เราอาจจะใช้ตัดโดยตรงโดยใช้ ไม้บรรทัดที่ตัดตรงๆก็ได้ฮะ
อืมคัตเตอร์ธรรมดาแบบนี้ใช่ไหมคะ
คัตเตอร์เนี่ยตัดตรงๆทำกรอบตรงๆตัด
อืม
ตรงๆแต่ว่ามันไม่เห็นเป็นมิติมันก็เป็นลักษณะฉากเข้าไป
อื
มันก็ไม่เห็น
มค่ะ
มันคล้ายๆมองแล้วเป็นแบน
อ๋อค่ะ
แบนแต่ถ้า เครื่องมือชนิดพิเศษนี้เหมือนมันมีมิติคล้ายๆว่าลึกเข้าไป
อื
มองภาพลึกเข้าไป
มค่ะ
ตรงนั้น
ก็สามารถที่จะใช้คัตเตอร์
ก็ได้
ทำได้แต่ว่ามันจะไม่มีมิติมองให้เห็นภาพนั้น
ครับ ครับ ครับก็
สวยขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
นอกจากเครื่องตัดตรงนี้แล้วอะค่ะอาจารย์มีเครื่องมืออย่างอื่นไหมคะ
เครื่องมืออย่างอื่นก็ยังมีอยู่
ค่ะ
คือหลังอันนี้ตัดลักษณะของเครื่องมือที่ตัดลักษณะของเป็นกรอบสี่เหลี่ยม
ค่ะ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเท่านั้น
แต่ถ้าเราใช้วง ต้องการที่จะให้กลมหรือรูปบุคคล
ค่ะ ค่ะ
นะเราอาจจะใช้ลักษณะของวงรีอย่างนี้
ค่ะ อืมค่ะ
มันก็มีเครื่องมือเฉพาะในการตัด
ค่ะ
นะ
ค่ะ
การตัดโดยเฉพาะ
ค่ะ
นะครับตัดเพื่อให้เกิดวงกลม
อืมค่ะ
หรือวงรี
จะเห็นตรงนี้ว่าจะมีใบมีดใช่ไหมคะ
เป็นใบมีด
ใบมีดตรงนี้นี่ใช้เป็นคัตเตอร์ได้ไหมคะอาจารย์หรือว่า
เอาไม่ได้ครับมันเป็นใบมีดเฉพาะของเขานะคือมันเป็นลักษณะงานเฉพาะงานพิเศษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของเขาขึ้นมานะครับเป็นลักษณะงานเฉพาะพิเศษ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าตัวตัด กระดาษแผ่นใหญ่นั้นก็ต้องมีใบมีดเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับมีใบมีดเหมือนกันนะอย่างเช่นถ้าเป็นตัวนี้คือเราตัวใบมีด
ค่ะ ค่ะ อ่า
เป็นลักษณะแบบนี้นะ
นี้ใช่ไหมคะ
เนี่ยฮะ ใบมีดสำหรับตัด
ก็จะเป็นใบมีดเฉพาะ
สำหรับตัดวงรีนะฮะสำหรับตัดวงรีเป็นใบมีดเขาทำงานมาโดยเฉพาะ
อ่าค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วถ้าตัดตรงล่ะคะใช้ใบมีดแบบเดียวกันไหมอะคะอาจารย์
ไม่คนละแบบครับถ้าตัดตรง นะฮะมันก็จะใช้ในลักษณะเนี่ย
ค่ะ
นะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะตรงเป็นแบบนี้
อ๋อก็จะตรง นะคะ ค่ะ
นะ
อันนี้คือเครื่องมือที่ใช้เฉพาะเลย
คือ เฉพาะของเขาคืองานเฉพาะอย่างนะ
ค่ะ
เป็นลักษณะของงานเฉพาะอย่างนะครับ
ค่ะ เมื่อเราทราบแล้วนะคะว่ามีอุปกรณ์ที่จะใช้ในการตัดกระดาษกรอบรูปมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาลองให้อาจารย์ลองสาธิตตัดกันดูเลยนะคะ
ครับ ลองตัดดู ครับ เนี่ยคือหลังจากที่เรา รู้ขนาดว่าเรารู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ภาพมีขนาดเท่าไหร่แล้ว
อ่าฮะ
เราก็จะมาตัดนะตัดกระดาษแผ่นใหญ่จากแผ่นใหญ่ลักษณะแบบนี้ให้เหลือ
ค่ะ อืม ค่ะ
แผ่นเล็กที่จำนวนว่าเราต้องการความหนาของกรอบ
อืม
ตรงนี้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองมันตัดดูนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในเมื่อได้ขนาดตามที่ต้องการเดี๋ยวลอง
อันนี้ก็คือเราจะต้องวัดภาพก่อนนะคะเมื่อได้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้
ค่ะ
คือนี้ภาพลักษณะภาพแบบนี้แล้วก่อนอื่น
ค่ะ
เราต้องการนี้เท่าไหร่อันนี้3นิ้วนะถ้า3นิ้วแล้วก็3นิ้วเราก็
ค่ะ
ขอดินสอนะ
ค่ะ
นะเอาดินสอขีด
ค่ะ
ตำแหน่งให้ได้นะฮะโดยรอบนะก็ขีดในลักษณะแบบนี้
ค่ะ
สี่ด้านค่ะ
นะ
โดยรอบสี่ด้านเท่ากัน
อ๋อค่ะ
ขีด
ค่ะ
นะคะ
นี่เมื่อขีดได้4ด้านแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อเขาก็จะเป็นที่หนีบกระดาษด้วยเหรอคะ
สี่ด้านค่ะ
ครับ
อาจารย์
ตัว
เป็นไม้บรรทัดด้วย
เป็น
เป็น
ขีด
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดด้วยค่ะ
ค่ะสี่ด้านนะคะ
เมื่อได้ 4ด้านแล้วนะ
ค่ะ มาได้ทั้ง
เราก็ลองมาทาบดูกับตัวงานเพื่อเช็คดูทีตรวจสอบดูทีว่ามันเก
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ิ นขอบนี้ไหมนะเกินขอบนี้ด้านนี้ได้ฝั่งนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ไหมครับ ฝั่งนี้มันไม่เกิน
อ๋อค่ะ
มันไม่เกินมากนักหรือไม่กินมากนัก
ค่ะ ค่ะ
บางทีเรา กินไปมาก ตัวงานเขาเสียตัวผลงานนั้นขาดความงามไป
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะส่วนงานเขาเสียก็ต้องดูว่า
ค่ะ
ขนาดที่เรา
อืมฮึ
เข้าไปลึกมากน้อยขนาดไหนนะสัดส่วนอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะ
อันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะตัดใช่
นี่
ตัด
ไหมคะ
ก็หลังจากนั้นแล้วเราก็มาตัด
นะคะ
ค่ะ
จะมีเส้นตรงนี้ค่ะสังเกตให้ตรงกับเส้นดินสอนะคะ
ค่ะ อ๋อจะมี
เนี่ยค่ะ มีเส้นสังเกตได้ง่าย
ใน ค่ะ
เสร็จแล้วก็
นะ
ค่ะ
กดใบมีด
ครับเดี๋ยวนะไอตัวนี้ก็ไอตัวขนาดนี้ก็เช่นกันมันมีตำแหน่งบอกนะครับมีตัวเลขบอก
อืมค่ะ
ขนาดตำแหน่งของมันว่า
ค่ะ
เข้ามากี่นิ้ว3นิ้วเพราะว่าตัวนี้มันสามารถเลื่อนได้
ค่ะ
นะฮะเลื่อนบอกขนาดได้จะเอากี่นิ้วอันนี้เลื่อนได้นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
เลื่อนตำแหน่งนี้ได้นะนี่ ในเมื่อเราได้ตำแหน่งตามที่ต้องการแล้วเราก็สามารถที่จะกรีดตามนั้น
ค่ะ อันนี้ก็จะถึงเวลา
แล้วก็มันก็จะมีตัวบอกตำแหน่ง
ตัดใช่ไหมคะ อืมค่ะ
ส่วนอุปกรณ์ตัวนี้มันมี สำหรับการตัดนั้นมันมีหลายชนิดมีหลายประเภท
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ชนิดที่เราต้องใช้ดินสอกรีดแต่บางประเภทหรือบางชนิดอาจจะเป็นลักษณะที่
อือฮึ
มันมีเครื่องมือที่เช็คทั้งรอบด้านได้เลยนะ
อ๋อโดยที่ไม่ต้องมาใช้ดินสอตีเส้นก่อนอืมค่ะ
ครับครับหรือไม่เช่นนั้น ยุคไอที
อือฮึ
ตัดด้วยคอมพิวเตอร์
อ๋อ
สามารถตัดด้วยคอมพิวเตอร์สั่งการด้วยตัดด้วยคอมพิวเตอร์ก็ได้
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับ
วิวัฒนาการ
ครับ
นะคะ อันนี้ก็คือตัดคือจะเป็นรูปแบบที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะว่าจะมีเป็นมิติใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ถึงเส้นก็หยุดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดึงขึ้น
แล้วก็
เพราะใบมีดมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลง
อ๋อค่ะ
ค่ะ ตัดทั้ง4ด้านเลยนะคะ
อืมเวลาตัดนี่เราเน้นเฉพาะมุมด้านในใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
ครับครับ
เราจะไม่เลยมาถึงด้านนอก
ไม่เลยฮะถ้าเลยมันจะนั้น
อ๋อค่ะ
ทำให้งาน มันเห็นรอยเลยครับ
อาจารย์คะแล้วในการตัดเนี่ยอาจารย์จะต้องใช้แรงกดเยอะไหมคะในการตัดนะคะ
อ๋อไม่ค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก แต่ว่าเพียงแต่ว่าคุมน้ำหนักการกดให้เสมอกันนะคะ
อืมค่ะ
เพราะถ้าไม่เสมอเนี่ยอาจจะมีเป็นรอยขยักได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
สิ่งสำคัญ ใบมีดต้องคม
อ๋อค่ะ
ถ้าไม่คม
อือฮึ
ตัวกระดาษก็จะเป็นขุยเนี่ย
อื ม
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเช็คให้ดี
ค่ะ อันนี้เวลาตัดนี่จะเกิดการผิดพลาด เยอะไหมคะแบบว่าเราวัดมาดีแล้วแต่ว่าพอตัดไปเนี่ยอ้าวปรากฏว่ามัน ใหญ่กว่ารูปเล็กกว่ารูปอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงไหมคะอาจารย์
ตรงนั้นส่วนมากจะไม่ผิดพลาดเนื่องจากว่าหลังจากเรา
ค่ะ อือฮึ
รู้ขนาดสัดส่วนแล้ว
ค่ะ
ใช้ดินสอลองขีดแล้วก็เหมือนอย่างเมื่อกี้มาทาบให้ดูนะฮะเหมือนกับเป็นการเช็คครั้งสุดท้ายว่าเราจะตัด
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ลงใบมีดแล้วนะคล้ายๆเช็คครั้งสุดท้าย
อืม ค่ะ
ว่าได้ไหมซ้ายได้ไหมขวาได้ไหมนะเช็คครั้งสุดท้าย
ค่ะ อ๋อ คิดว่าสมมุติว่าถ้าเป็นการแบบตัดผิดพลาดเราจะมีวิธีการอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าแบบว่าทำให้มันนูนเป็นสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการแก้ไหมอะคะอาจารย์
อ๋ออันนี้ อ๋อ ถ้าเป็นไอตัวนี้ไม่ได้ผิดพลาดคือต้องการที่จะให้มีลักษณะของมีสองชั้นหรืออาจจะเล่นสีเล่นให้มันสองชั้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ เป็นการ เล่นมิติใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่เป็นการแบบว่าแก้ไขว่าเราตัดออกมาแล้วมันใหญ่ไปหรือเล็กไปไม่ใช่ใช่ไหมคะโอเค
อ๋อ ครับครับ แต่ถ้ามันผิดพลาดจริงๆกระดาษตัวนี้เราก็สามารถที่จะเก็บไว้ก่อนเพื่อนำไปใช้ในโอกาสต่อไปได้
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ในเมื่อถ้า ตัวชิ้นงานนั้นมีความกว้างกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะเราก็ใช้ได้แต่ถ้าแคบกว่าคงใช้ไม่ได้
ค่ะ อ่า ค่ะอันนี้คือตัดในลักษณะของเป็นกรอบสี่เหลี่ยม
นะครับ ครับครับ
และอย่างที่เรียนถามอาจารย์ไว้ตั้งแต่เบื้องต้นแล้วว่า ถ้าเราอยากได้เป็นวงกลมวงรีอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถจะทำได้หรือเปล่าคะอาจารย์
อ่า ก็ทำได้เช่นกัน นะ วงรี
อ๋อ
อยู่ใต้นี้ค่ะ
นะ
ค่ะ
นะฮะ
อันนี้คือเครื่องมือสำหรับที่จะตัดเป็นวงกลมวงรีใช่ไหมคะ
ครับ เดี๋ยวผมทดสอบนิดนึงนี่ฮะหลังจากนั้นแล้วเราก็สามารถที่จะตัดเนี่ยฮะจากที่เราทด
ค่ะ อื มค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะค่ะ
เราวัดขนาดเนี่ยมันก็สามารถที่จะตัดได้ตรงนี้ครับผม
อ่าฮะ จะสังเกตเห็นว่าจะเป็นแบบว่าสี่เหลี่ยมไอ้45องศา
ครับครับ
ค่ะตรงนี้ไปเลย
อ่า อ่า
แต่จะสวยหรือไม่สวยนี่ขึ้นอยู่กับใบมีดด้วยนะคะต้องคม
ทำ ใบมีดต้องคมนะ
อือฮึ
อันนี้ตัดวงรีครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือเครื่องมือสำหรับตัดวงรีเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องมือนี้ล่ะคะอาจารย์แต่เราอยากได้ที่จะเป็นแบบว่ารูปวงกลมวงรีนี่เราสามารถจะใช้แบบอย่างอื่นได้ไหมหาง่ายๆในบ้านเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
วงรี ผมว่าได้นะ
อือฮึ
มัน คืออุปกรณ์ หรือว่าวัสดุต่างๆภายในบ้านนะ
ค่ะ
มันก็สามารถ นำมาตัดวงกลม
อือฮึ
หรืออาจจะมีในลักษณะของเครื่อง
อย่างจานอย่างเงี้ยค่ะเราเอาจานมาเป็นแบบอย่างนั้นได้ใช่ไหมคะอือฮะ
จานนะใช่ใช่ ฮะก็เป็นแบบก็ได้แต่ถามว่ามัน คุณภาพของงาน
ค่ะ
มันนั่นไหม
ค่ะ
มัน คุณภาพงานมัน
มันอาจจะไม่สวย
ไม่สวยมากนัก
ค่ะ
นะคือความการต่อของเส้นหรือการ
อ๋อ ค่ะ
ชนลายของเส้นนั้นอาจจะไม่สวยเท่าที่ควรเพราะน้ำหนักมือต่างๆที่เรากดไป
อืม ค่ะ ค่ะ
หรืออุปกรณ์ต่างๆตรงนั้นมันอาจจะ
อืมค่ะ
ไม่ ได้มาตรฐานเท่าที่ควรก็ได้
ค่ะ แล้วเครื่องมือนี้ก็สามารถที่จะหาซื้อได้เช่นเดียวกันตามร้านทั่วๆไปไหมคะอาจารย์
อันนี้ ไอ้เครื่องมือตัวนี้มันหาซื้อเฉพาะเป็นเครื่องมือสำหรับอุปกรณ์การทำกรอบรูป
อืมเฉพาะเท่านั้นเลยค่ะ
นะ เท่านั้นฮะที่อื่นก็คงไม่มีนะครับ
อืมค่ะ
ร้านแต่ว่า ถ้าอันเล็กๆตัดวงกลมเล็กนะตาม
ค่ะ
ศูนย์การค้าหรือเครื่องเขียนก็พอมีบ้าง
ค่ะ อืมฮึ
แต่ขนาดไม่ใหญ่มากนักเล็กืๆนะ
อ มค่ะ
เล็กๆอาจจะ4นิ้ว8 นิ้วแค่นั้นเองไม่ใหญ่มากนักอันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถที่ใช้ ขนาดใหญ่ได้
ค่ะ
นะครับ
อันนี้อยากให้อาจารย์ลองสาธิตให้ดูถ้าสมมติว่าถ้าจะเป็นวงกลมเราจะต้องมีวิธีการทำยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับครับ
ก็
ต้องยืน
กดนะคะ
ค่ะ
ต้องยืน
กด
เราจะต้องวาด mark จุดก่อนไหมว่าจะเอากลมแค่ไหนหรือยังไงคะอาจารย์
อ๋อเราขึ้นอยู่คือบางทีเราต้องทดสอบดูว่าอาจจะต้องใช้ ปากกาหรือดินสอมาทดสอบมา mark ดู
อื
มาขีดมา mark ดูตาม
มค่ะ
ขนาดของรูปนะคะ
ขนาดของรูป
ค่ะ
คือมันจะมี คือมันจะมีบอกในอัตราส่วน
อ๋อ
ของขนาดตรงนี้ว่า
ค่ะว่าจะวงกลมเท่าไหร่
มันจะวงกลมวงรีเท่าไหร่นะฮะ
อืมค่ะ
อันนี้ขึ้นอยู่ที่ทักษะว่าคือเราต้องทดสอบเราต้องทำบ่อยๆแล้วเราจะรู้ตำแหน่งว่าขนาดสัดส่วนตรงนี้
ค่ะ
นะ
อืม
วงกลมหรือวงรีเนี่ยเราสามารถที่จะ
อ่า
ทำได้
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าเครื่องมือนี้จะต้องเหมาะสำหรับคนที่ชำนาญ สักเล็กน้อยในการทำกรอบรูปอืมค่ะ
มันต้องมีทักษะ ไอตัวถ้าตัดตรงๆนั้นมันจะง่ายกว่า
ก็สามารถที่จะทำได้เลยใช่ไหมคะ
ครับตัวนี้ต้องมีทักษะกว่า
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งนานๆตัดมันก็ต้อง
อื มค่ะ
มาทดสอบลองตัดอีกที
ค่ะ เนี่ยค่ะ
กดตอนนี้มันก็ต้องกดตรงนี้
ถ้าเป็นวงกลมค่ะ
กด
ต้องจับ
กด
ให้แน่นใช่ไหมคะ
กดแล้วก็
ด้านนี้ก็กดนะคะ
กดแล้วก็
ค่ะ
น้ำหนักก็
หมุน
ค่ะ
หมุนค่ะ
อ่าฮะ
หมุนวงรี
ค่ะ ก็จะได้เป็นวงรีขึ้นมา
นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องมีผู้ช่วยเล็กน้อยในการทำตรงนี้ด้วยนะคะ
คนเดียวก็ได้ครับ
อ๋อคนเดียวก็ได้ใช่ไหมคะ
พอดีอาจจะ สถานที่อะไร
อ๋อค่ะ
ต่างๆมันคับแคบบางทีมันเราก็ต้องนั่นนิดนึง
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ต้องใช้น้ำหนักในการกดเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
สมมติว่าอันนี้คือเราตัด
อันนี้คือจะตัดในลักษณะแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราตัดแล้วคือนะมันก็จะเป็นออกมาในลักษณะ
อืม ค่ะ
แบบนี้
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะอ๋อก็จะเป็น
ก็วงรี
วงรีนะคะก็
วงรีสามารถที่จะใส่กรอบ
ใส่กรอบรูป
นะฮะสมมติว่าเราจะใส่กรอบวงรี
อืมค่ะ
อันนี้คงไม่ใช่อันนี้นะ
ค่ะค่ะ
<laughs> อันนี้ทำให้ดูว่า
ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
เดี๋ยวผมลองทดลองอันนี้
ค่ะ
นะครับ
แต่ก็ต้องจะเป็นภาพที่เล็กลงมาจากนี้หน่อยหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับครับ ผมว่าเป็นภาพส่วนใหญ่ที่วงเป็นวงรีส่วนใหญ่จะเป็นใส่ในรูปของรูปบุคคล
ค่ะ อืมค่ะ
รูปบุคคล
ค่ะ
จะมากกว่านะ
ส่วนมากถ้าจะเป็นรูปวิวทิวทัศน์ก็จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับครับครับจะเป็นรูปกรอบสี่เหลี่ยม
ค่ะ
ลองตัดดูไหม เดี๋ยวได้
อืม ลองกระดาษถ้าสมมติว่าถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับเอาลองตัดนี้ดีกว่า
อันเล็กๆอ๋อค่ะ
นะฮะ ครับ ให้พิธีกรตัด
ลองใช่ไหมคะ
<laughs>
นี่ อันนี้คือ
ฮะ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้อง ดินสอก่อนมาร์กดินสอ
แล้วเราจะเอามุมตรงไหนล่ะคะ มุมตรงนี้หมดแค่ตรงนี้หรือว่ายังไงคะอาจารย์
คือให้มันอยู่ในกรอบนะฮะคือ
อืม
เรา
ค่ะ
คือสามารถที่จะเลื่อน
ค่ะ
ในใบมีดนะไม่ให้เกินนี้
ค่ะ อ๋อ
คือหมายความว่าถ้าเกินนี้มันไม่ได้ละเกินมันเกินนะฮะ
ฮะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่น
ก็ต้องลาก
ต้องขีดเส้นก่อนนะ
ต้องขีดเส้นก่อน
ขีดเส้นยาวเลยครับยาวเลยครับ
ยาวนี้เลยใช่ไหมคะ อ่า
ครับ
อันนี้คือมุมแค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
เผื่อจะเอาไปทำเองได้แล้ว
เดี๋ยวนี้เอาไป <laughs>
นะคะ
ใส่รูป
ขั้นตอนตรงนี้ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ
ไม่ยุ่งยากครับไม่ยุ่งยาก
แต่ต้องใช้เวลาแล้วก็ ความปราณีตด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
นี่เสร็จแล้ว
แต่ พอมาตอนนี้แล้ว
ค่ะ
รูปของเราสัดส่วนของเราไม่ได้ใช่ไหมมันเห็นไหม
ค่ะ มันยาวใช่
มันมือ มันยาวไปฉะนั้นก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ว่ารูปของเราที่เราจะไปใส่นั้นขนาดสัดส่วนเท่าไหร่
อือฮึ ค่ะ ค่ะ เท่าไหร่ก็ต้องวัดใช่ไหมคะ
นะครับ ต้องวัดอันนี้
ค่ะ
ทดสอบในเรื่องของการตัดก่อนแล้วกัน
ทดลองนะคะ ค่ะอันนี้คือ
แต่ถ้าจะให้ธรรมะตะแมง <laughs> มันต้องลอง
ล
ต้องยืนตัดมันจะสะดวกกว่านะ
องนะคะ เป็นตัวแทนของท่านผู้ชมนะคะในการทำตรงนี้ให้
นะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านล่างครับด้านล่าง
อ๋อต้องเริ่มจากด้านล่างนะคะ
แล้วเส้นนี้ฮะเส้นให้ตรงกันนะครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือกดเข้าไปเหรอคะอาจารย์
กดไม้นี้ด้วยแล้วกด
กดตรงนี้ด้วย
ใช่ใช่ แล้วก็ลากไป
แล้วก็ลากไป
แล้วฮะเราดูตำแหน่งไม่ให้เกินเส้นนะครับ ลากไป ครับ
ค่ะแล้วอันนี้คือต้องดึงกลับมาไหมคะ
ดึงกลับมาครับดึงกลับมา
ค่ะ
แล้วเรากลับหาตำมุมใหม่
ค่ะ อันนี้ก็ทำเช่นเดียวกันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ ไม่ยากนะ
ก็ต้อง ไม่ยากแต่ว่าก็ต้องใช้แบบว่า
ครับครับครับ
ใช้สมาธินิดนึงค่ะ
ครับ
ถ้าลองทำแล้ว น่าจะสนุกนะคะอาจารย์
ครับครับ คือ ผมเชื่อได้ว่า คนทั่วไปอ่ะบุคคลทั่วไปสามารถทำได้
ค่ะ ค่ะ
ทำได้
อันนี้ก็คือ
มันถือว่าทำเป็นอาชีพ
ค่ะ
ได้
ค่ะ แต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกไว้ตั้งแต่ต้นว่าถ้าเราไม่มีเครื่องมือนี้เราก็สามารถที่จะใช้เป็นคัตเตอร์ใช่ไหมคะ
ครับก็สามารถ คัตเตอร์ตัดตรงๆก็ได้ครับ
ค่ะ เอาล่ะค่ะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
ดูผลสำเร็จ <laughs> ดูผลสำเร็จ
นี่
อ่า
อ๋อ
เออ
โอเคค่ะ
ครับ เออ
อ๋อมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
อ่า
นี่ก็จะเห็นเลยว่าจะมี เป็นมิติใช่ไหมคะอาจารย์
เป็น
45 องศาใช่ค่ะ
เป็นรูปเฉียงแต่ว่าคือ สิ่งสำคัญคือตรงมุมนี้ถ้ามันเกินอย่างที่บอกว่าถ้าเกินแล้วมันจะเป็นรอยเป็นลักษณะตรงนี้แต่เราก็กดได้
ค่ะ อืมค่ะ อ๋อก็จะไม่สวย ค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นกระดาษสีอะไรมันก็จะไปเห็นรอยมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นมันก็ตามตำแหน่งที่เราขีดไว้มันก็สามารถที่จะนั่นได้
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็เราก็หาซื้อได้ตามร้าน ที่ทำกรอบรูปนะคะก็จะมี
ครับครับ อ่า
ขายในลักษณะแบบนี้
อัน นี้
ค่ะอันนี้อยากค่ะอันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนิดนึงนะคะว่าจะเป็นลักษณะของใบมีดนะคะเป็นตัวผู้อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ที่บอกว่าตรงนี้จะเป็นเส้น
บางส่วน
เห็นไหมคะ
บอก
นะคะจะเป็นเส้นที่บอกตำแหน่ง
ตำแหน่ง
นะคะว่าจะอยู่ตรงนี้แล้วเวลา
การตัด
ค่ะแล้วเวลาตัดก็ต้อง
กด
กดตรงนี้ลงไปให้ใบมีด ออกมาแบบนี้นะคะเราก็จะได้รูปแบบที่สวยงามออกเป็น 45 องศา มีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการตัด
ครับ
นะคะ เวลาเราทำไปเนี่ยค่ะอาจารย์คะมือเราอาจจะเปื้อ
ครับ
นฝุ่นเปื้อนดินสอเปื้อนอะไรมาที่เราใช้ล่างเนี่ยค่ะเปื้อนลงบนกระดาษแผ่นนี้เนี่ยเรามีวิธีการ
ครับ
รักษาหรือว่ามีวิธีการทำอย่างไรให้ดูสะอาดขึ้นเหมือนเดิมไหมคะอาจารย์
อ๋อ
ค่ะ
คือกระดาษนี้เหมือนกับเป็นกระดาษชนิดพิเศษอย่างหนึ่งนะพอสมมติว่า
ค่ะ ค่ะ
ขอดินสอหน่อยนะ
ค่ะได้ค่ะ
สมมติว่า รอยดินสอที่เราขีดเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถลบแล้วไม่เห็นร่องรอย
อืม ค่ะ
นะไม่เห็นร่องรอยของกระดาษนะไม่เห็นร่องรอยของ
อ๋อ
สิ่งที่เรานั่นได้เราขีดเขียนไปหรือ
ค่ะ อือฮึ
ดำๆเนี่ยเราสามารถลบได้ฮะ
อืม ก็ออกหมดเลยใช่ไหมคะ
ออกหมด ไม่เหมือนกับกระดาษที่กระดาษโฟโต้
ค่ะ
กระดาษกรอบรูปทั่วไป
ค่ะ
นะ กระดาษกรอบรูปทั่วไปถ้า
ค่ะ
ขีดแล้วหรือว่านั่นแล้ว
อือฮึ
กระดาษตรงนั้นที่เราลบไปมันจะเป็นรอย
อืมเป็นขุยเหรอคะอาจารย์
ให้เห็นแต่เป็น มันจะเป็นรอยแหละเป็นรอยเป็นคล้ายๆรอยคราบที่เป็นเส้น
อ๋อ ค่ะ
นะที่เราลบไปตรงนั้นนะมันจะเป็นรอยด่างรอยอะไรต่างๆแต่กระดาษในลักษณะแบบนี้ไม่เป็นนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นตำแหน่งดำๆอย่างนี้นะฮะ
อือฮึ
มันสามารถที่
เราสามารถที่จะลบออกไหมคะอาจารย์
จะลบได้หลังจากเราทำแล้วเราสามารถที่จะลบได้
อ๋อค่ะก็สามารถที่จะใช้ยางลบดินสอธรรมดาลบออกได้เลย
นะ ครับครับคุณต่อนะฮะ แล้วไม่เป็นขุยไม่เป็นขุย
ค่ะ
มัน
ค่ะ
ถือว่าเป็นกระดาษตัวนี้ถือว่าเป็นกระดาษตัวนี้พิเศษ
ค่ะ
นี่ก็อาจทำมาโดยเฉพาะในการทำกรอบรูป
ค่ะ อืมค่ะแล้วการดูแลรักษา
นะ
กระดาษชนิดนี้ล่ะคะต้องดูแลยากไหมคะอาจารย์อย่าให้ถูกแดดถูก ความชื้นอะไรไหมคะอาจารย์
เอาสิ่งสำคัญคือคงไม่ให้ความชื้นเป็น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้ถูกความชื้นแค่นั้นเอง
ค่ะ
คือมันก็มีอุปกรณ์ที่ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
สำหรับการทำกรอบรูปคือกระดาษอัด
ค่ะ ค่ะ
หรือกระดาษอัดด้านหลัง
ค่ะ
บางทีใช้กระดาษที่ ที่ค่อนข้างที่จะ
อืม
อะไรเกิดความชื้นขึ้นมามันก็มีผล
อืมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและนี่ก็คือขั้นตอนนะคะการทำการตัดกระดาษกรอบรูปนะคะซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะไม่ยากแต่ที่สำคัญคือเราจะต้อง ใส่ความใส่ใจเข้าไปนะคะใส่ความปราณีตลงไปนิดนึงก็จะทำให้กรอบรูปที่เราต้องการนั้นสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะและสำหรับวันนี้นะคะทางรายการของเราต้องขอบพระคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็คงจะหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะคะดิฉันและท่านวิทยากรทั้งสองท่านต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ